สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ ของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ <coughs> สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะครับ ออก สามหกแปดเก้า นะครับผลปรากฏว่าเข้าแปดเข้าเก้านะครับ เด้งเด้งนะครับ แต่จะแต่ไม่ถ้าเกิดใครไม่ได้จับคู่กันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เนาะมันต้องจับคู่กันด้วยแปดเก้านะครับ ให้แปดเก้าศูนย์มันมาแปดเก้าแถมไปล่างอีกต่างหากนะ เน้นบนไปล่างก็คงจะมีส่วนน้อยแหละที่จะได้รับโชคกันเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ลุกขึ้นมาสู้ๆกันใหม่นะครับ เป็นรอบเที่ยงนะ เอาทุนคืนนะ สมมติว่าใครที่ยังไม่ได้นะครับต้องสายรูดเท่านั้นนะครับ รูดแปดหรือกับเก้านะครับ ฟันธงที่เก้ามันมาเก้าอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ สมาชิกใหม่ที่เข้ามากดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ กดติดต้องกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ประมาณนี้ท่านสมาชิกเก่าก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะ รอบเที่ยงนะ ตลอดทั้งวันเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าใครหยุดได้ก็หยุดนะ สมมติว่าได้แล้วนะ พอสมมาพาควรแล้วก็หยุดพักแล้วครับ เอาไว้ไปต่อพรุ่งนี้หรือวันอะไรก็ แล้วแต่นะครับ พิจารณากันก็แล้วกันนะ อืม เราก็มาพูดถึง หุ้นไทยเที่ยงกันเลยนะครับ หุ้นไทยเที่ยง อืม หุ้นไทยเที่ยงนะครับ ของวันที่สิบเอ็ดนะวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เด่นเน้นบนนะครับเลขสูงนะสูงกับต่ำนะกึ่งสูงกึ่งต่ำนะ ประมาณนี้ เด่นเน้นบนเก้าศูนย์หนึ่งนะครับฟันฟันที่เก้ากับศูนย์นะฟันธงที่ศูนย์นะครับอืม ใครจะเอาเก้ากับศูนย์ไปรูดบนก็ได้นะระวังมันมาพี่น้องเหมือนรอบที่แล้วนะ กันไว้หน่อยเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหรือไม่ก็เก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเลขเบิ้ลกันกันไว้นะครับประมาณนี้เราได้ฟันธงที่ศูนย์แล้วเราก็มาหาสายศูนย์นะครับคราวนี้นะ พี่น้องทางภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นเลข เลขสูงนะครับ เลขสูงนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตัวเดิมนะครับเลขสูงนะพี่น้องทางภาคใต้นะที่เขาไม่รับเลข ล่างนะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์จะมาบนนะครับประมาณนี้นะจับคู่กันนะครับเลือกเอานะอันนี้ให้ต่างหากกันแล้วกันนะอืมสำหรับ เก้าศูนย์หนึ่งนี่เป็นเป็นเป็นเฉพาะต่างหากนะครับประมาณนี้ ทั่วไปว่างั้นเถอะศูนย์นะครับเรามาดูที่ศูนย์ เก้ากับศูนย์เรารูดเลยก็ได้นะ อ่า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกเนี่ยอันนี้คือชุดเน้นอ่าเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกคือชุดเน้นส่วนทางนี้คือตัวรองเนี่ยทางนี้คือตัวรองนะครับ ส่วนตัวการขาดทุนนี่คือหนึ่งนะถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกประมาณนี้นะครับ ฟันธงที่ศูนย์ก็รูดเลยก็ได้นะครับศูนย์กับเก้าเนี่ยรูดเลยก็ได้นะเน้นบนกันล่างครับประมาณนี้ เฉพาะบนมันจะมาหลักสูงนะครับรอบนี้นะรอบเที่ยงนะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่แหละไปเลือกเอานะครับประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับเราก็ไปพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะจะได้พบกันง่ายๆประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ พบกันใหม่บ่ายนะครับ สำหรับเที่ยงก็โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ